สวัสดีครับสาระพันคลิปคลิปนี้มีโอกาสได้ ถอด เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ระบบไฟนะครับไฟแหล่งกำเนิดไฟฟ้าของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทำไมตัวนี้ต้องถอดครับก็คือ ชิ้นส่วนของ ตัวดันโซ่อัตโนมัติตัวนี้นะครับก็คือยาง ยางกันกระแทกตัวนี้ชำรุดนะครับทำให้โซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับแต่สังเกตว่า เทคโนโลยีใหม่นะครับแต่ รถรุ่นใหม่ๆไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ยังใช้เทคโนโลยีเก่าเพราะว่าเท่าที่สังเกตดู Honda เขามองเห็น ประสิทธิภาพของตัวดันโซ่อัตโนมัติแบบไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ ทำงานได้ดีการ สึกหรอ การความมีปัญหาไม่เหมือนแบบกลไกที่ใช้กับโซนิกกับเวฟนะครับที่เป็นสปริงเป็นลานเป็นกลไกแบบนั้นรู้สึกว่าจะชำรุดบ่อยนะครับ เขาก็เลยอันไหนดีก็เก็บไว้นะครับ โซ่ลิ้นก็เลยเป็นแบบเดิมนะครับเป็นข้อแบบเดิมไม่ใช่สามแผ่นซ้อนกันใช้เลนเชนแบบสามแผ่นนะครับ เป็นโซ่ไม่ใช่โซ่ซับเสียงนะครับ กลไกกดโซ่ตัวนี้ แสดงว่า work ก็เลยเก็บไว้นะครับทีนี้ที่เปลี่ยนไปก็มีระบบไฟนะครับ เปลี่ยนไปปรับปรุงพัฒนานะครับ ล้อแม่เหล็กมีแท็บ เก้าแท็บนะครับเพื่อจะไปตัดกับ pulser coil นะครับ แล้วเป็นทั้ง ที่บอกว่าเป็นทั้ง pulser coil แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ด้วยล้อแม่เหล็กจะเข้าไปด้านนี้นะครับ หายหน้าออกมาแบบนี้ จะสังเกตว่าตรงริมเนี่ยจะเริ่มนับนะครับก็คือจะมีแท็บเริ่มแรกอยู่ตรงนี้แท็บนี้มีเก้าแท็บนะครับ ลึกๆเราคงไม่ต้องรู้นะครับผมก็ไม่รู้เพราะว่าวิศวกรก็ไม่ได้บอกมาเหตุผลลึกๆนะครับคุยกันก็ยาวนะครับ ประมาณว่านับรอบเครื่องได้ด้วยนะครับ ระยะห่างเท่าไหร่เขาคำนวณมาเสร็จสรรพนะครับส่งข้อมูลทั้งหมดเข้า อี ซี ยู นะครับ อี ซี ยู ก็จะเขียนโปรแกรม เขียนโปรแกรมไว้แล้วนะครับ คำว่า อี ซี ยู ก็คือสมองกลอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ ที่เรามาดูที่มัดข้าวต้มนะครับคอยแสง ขดลวดก็เรียกกันไปนะครับ ล้อแม่เหล็กเมื่อ ฝาครอบล้อแม่เหล็กประกอบเข้าไปแล้วขดลวดพวกนี้ก็จะไปอยู่ข้างในล้อแม่เหล็กนะครับ ล้อแม่เหล็กลืมบอกไปครับ แม่เหล็กก็เพิ่มจำนวนแม่เหล็กมากขึ้นนะครับ แม่เหล็กมีเหนือมีใต้นะครับ แล้วรู้สึกว่าแม่เหล็กก็จะ ใส่คุณภาพเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ แม่เหล็กก็มีหลายแบบแบบอะไรนะครับที่ดูดแรงๆนะครับ ก็ใส่เข้าไปขดลวดเยอะขึ้นนะครับ แต่สายที่ออกมาเดี๋ยวผมอธิบายนะครับมีสี่สายนะครับ ออกจากขดลวดนี่เส้นเดียวคือสีขาวนะครับเป็นไฟกระแสสลับไฟ เอ ซี นะครับ สีเขียวนี่มาลงกราวในตัวเฉยๆนะครับเพราะว่าถ้าลงไว้ข้างนอกเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องตรงนี้มีปะเก็นนะครับเพิ่งขูดออก กราวอาจจะมาไม่ถึงก็เลยต่อมาเลยนะครับให้มันเสถียรนะครับ อีกสองเส้นก็คือ pulser coil นะครับ pulser coil ยังเป็นน้ำเงินเหลืองนะครับ กับ กับสีอะไรครับ กับขาวเหลืองนะครับ สองเส้นนี้ต่อเข้า อี ซี ยู เลยนะครับเท่าที่ดูวงจรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวงจรกัน อ่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เอาถ่ายหน้างานขออภัยนะครับสายไปสายมา อ่า ผมเอาปากกาเน้นข้อความให้ท่านดูเห็นเห็นเลยนะครับว่า อันนี้ล้อแม่เหล็กนะครับสัญลักษณ์ อันนี้ pulser coil นะครับ pulser coil ไปสองเส้นก็คือน้ำเงินเหลืองกับขาวเหลืองไป ไปที่กล่องเลยนะครับสองเส้นเลย อ่าอีกเส้นที่ผลิตไฟฟ้าออกมาเป็นกระแสสลับก็คือสีขาวเห็นไหมครับ W ไว้นะครับ G Green เขียวลง ground นะครับในตัว อ่า สีขาวไปไหนครับ ไปแผ่นชาร์จครับ เข้าแผ่นชาร์จอ่า สีเขียวก็มีนะครับแผ่นชาร์จเส้นหนึ่งนะครับอ่า ออกแผ่นชาร์จเป็น แดงเหลืองเส้นหนึ่งแดงเหลืองไปไหนครับ ผ่านฟิวส์ อันนี้แจ็คนะครับผ่านฟิวส์ ผ่านฟิวส์สิบแอมป์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับลง ground นะครับ อ่า แล้วก็ เส้นนี้นะครับเส้นนี้มาจากไหนครับเส้นนี้มาจากสวิตช์กุญแจนะครับเพราะว่า เส้นสีแดงออกจากแผ่นชาร์จเนี่ยเป็นแปลงแล้วนะครับ แปลงเป็นกระแสตรงแล้วนะครับไปเข้าสวิตช์กุญแจ จากแดงออกเป็นดำนะครับ เข้าเป็นแดงออกเป็นดำ เส้นเหลืองนี่มารอเลยนะครับไม่ต้องไปรอที่ล้อแม่เหล็กมารอที่แผ่นชาร์จเลยข้างในอาจจะไม่ได้ผ่านระบบอะไรผ่านแค่ตัวหน่วงไม่ให้หลอดขาดเฉยๆนะครับ อันนี้ยังเป็นกระแสสลับนะครับไปไหนครับ ไปไฟท้ายไฟหรี่นะครับ ไปสามแยกนะครับแยกไป เห็นไหมครับก็ไป ชุดไฟไม้ ไฟไม้ไฟหน้านะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ ก็คล้ายๆกันแต่ก็มีการพัฒนาแบบนี้นะครับถ้าท่านไล่มาเรื่อยๆตามที่ผมลงไปก็จะ ดูบ่อยๆครับดูบ่อยๆก็จะไม่สับสนนะครับ ประมาณนี้ครับ ออกจากสวิตช์กุญแจเป็นสีอะไรนะครับ มันก็มีวงจรแยกผมก็ลงไปเกือบทุกวงจรแล้วนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบไออันนี้จุดระเบิดนะครับ อ่าอ่าแบตเตอรี่นะครับ แดงเหลืองนะครับ ออกจากแบตเตอรี่ไอออกจากแผ่นชาร์จเป็นแดงนะครับ เข้าสวิตช์กุญแจออกจากสวิตช์กุญแจเป็นน้ำเงิน ดำไอ้ดำน้ำเงินนะครับ ไม่น้ำเงินดำดำน้ำเงินนะครับ ก็ผ่าน หัวฉีดนะครับ ลงกาวรอลงกาว อี ซี ยู แล้วก็ไปเลี้ยง อี ซี ยู ด้วยนะครับ ดำที่สวิตช์กุญแจก็มี โอ้เยอะแยะเลยครับ คลิปคลิปเอ่อ ร้อยสิบไอกุญแจหายนะครับดำน้ำเงินนะครับ เนี่ยครับไล่ไปเป็นสีไปอย่างนี้สำหรับ Honda นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนประมาณว่าตอกย้ำนะครับ วงจรมันอย่างเงี้ยดูตาลายงงเลยนะครับ แต่ว่าเขาอุตส่าห์แยกมาให้เราดู อันนี้วงจร วงจร หัวฉีดนะครับ วงจรสตาร์ท ก็มีมีครบน่าจะผมลงไปหมดแล้วนะครับ ในคลิปแต่ถ้าคุณดูบ่อยๆนะครับ แล้วจะเก่ง แล้วจะเข้าใจนะครับ ถ้ามาดูอย่างนี้ก็คุณสำหรับท่านที่มีเอกสารแล้วก็เป็นตัวช่วยนะครับ เมื่อ ไฟผลิตออกมาเราเจอปัญหานะครับ ตรงไหนมีปัญหา ไฟหน้าทำไมไม่ติดไฟหน้าขาดบ่อย โอกาสถ้าดูคลิปเก่าเปรียบเทียบเธอโอกาสที่จะสายจะขาดในโอกาสหนูกัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูคลิปเก่าประกอบนะครับ เห็นไหมครับ โอกาสที่เขาจะขาดในก็ไม่ค่อยจะมี เพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ได้ไปพันรอบคอเหมือนโนวานะครับ มันก็จะพัฒนาไปแบบนี้ครับ ผลิตภัณฑ์นะ เขาทำ เครื่องยนต์ทำผลิตภัณฑ์ออกมาขายนานๆก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่เร็วลงนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ ไฟฟ้าเวฟร้อยสิบไอจะสังเกตว่าไม่มีคอยสตาร์ทใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็น ระบบจุดระเบิดแบบ ดี ซี ซี ดี ไอ นะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ใน อี ซี ยู นั่นเองนะครับ ไม่ได้เอาไว้ข้างนอกเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ รีเลย์อะไรก็อันไหนที่มันจะมีปัญหาก็เก็บไว้ข้างในมิดชิดนะครับ ดีขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจช่างใหม่ที่เปิดร้านนะครับ เล็กๆน้อยๆพอเป็นแนวทางนะครับ อขอบคุณทุกการติดตามนะการรับชมสาระพันคลิป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ มีปัญหาอะไรจะแจ้งเรื่อยๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ